สายเรืองน้ำแดงนั้นเรือดีจากกกพระครับในนามของ เจ้าแม่เพชรดาราครับท่าซุป เจอใครอ่ะ
ลองน้ำเงินในนามว่า กระทิงแดงเพชรนาวา
ครับก็ถือว่ายังอยู่ในเส้นสายยังอยู่ในเส้นทางครับ สายบี เรือยาวใหญ่ครับไม่เกิน55ฝีพาย
หลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่เรือยาวใหญ่
ครับ
พื้นบ้านนะครับขึ้นไปเลยเนาะ ครับผม
เป็นไปเลยครับไม่ว่าจะเป็น หลวงไพฑูรย์ครับเทพหัสดินครับพญาราชสีห์พญาพิโลกพญาเจอพญาครับดูที่ว่า ทีมไหน จะเป็นพญาแม่ ครับเรือประเภทนะครับยาวเล็ก นะครับรอบรองชนะเลิศเที่ยวที่2นะครับเกมตัวด้วยครับพรนิพัฒน์ จะหันมาอยู่ร่องน้ำแดงส่วนในนามของธิดาน้ำหอมครับ
เอามานัดเสือโตลายไทยนี่เอาเห็นกันชัดๆแล้วเว้ยก็ดูว่าโกเตี้ยปางบุญนาคนามสกุลแจ่มจันทร์แล้วเว้ยจะแจ่มจันทร์หรือไม่ก็อยู่ที่โกเตี้ยเที่ยวนี้ตีแรงแสนหนี
ไม่รู้ว่าจะหนีได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ดูดิบอกว่าตอนถูกปล่อยออกมาก็ทำท่าจะไม่กินจะไม่ฆ่าแต่ว่าออกมา100 เมตรฝ่า100 เมตรฝ่าตก200 เมตรแล้วกระทิงแดงอยู่ก็บอกว่าอยู่ร่องน้ำน้ำมือทำท่าจะเหลื่อมล้ำเล็กน้อยในนามของแม่เพชรดาราเจ้าแม่เพชรดาราจากลวนครสวรรค์ก็ตามมาติดๆครับไม่ห่างจนเกินไปไม่ห่างจนเกินไปแต่ว่าหลังจาก300 เมตรไปแล้วค่อยดูว่าจะสู้หรือไม่สู้
จะสู้หรือไม่สู้ตอนนี้จะแม่เพชรดาราในร่องน้ำแดงครับค่อยๆขยับไปพายตามพี่มนัสจอบางไผ่ไข่เน่าว่ายังไงครับตอนนี้ในนามของกระทิงแดงเพชรนาวาเฮ้ยดีเพชรนาวาวันนี้เริ่มนี่มาปล่อยยิงเริ่มดีเริ่มดึกเริ่มดีตอนนี้ค่อยๆขยับหนีเจ้าแม่เพชรดารามาแล้วเว้ย
เอาละครับคุยกันไปพายกันไปคุยกันไปพายกันไปต่างคนต่างอวดว่าต่างคนมีบึงเอาแล้วเว้ยระหว่างบึงสีไฟกับบึงบอระเพ็ดบึงไหนใหญ่กว่ากันพายกันไปคุยกันไปแล้วก็พากันไหลเข้า เส้นชัย
พักประมาณตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับกระทิงแดงเพชรนาวาเป็นเรือชนะกระทิงแดงเพชรนาวาเป็นเรือชนะครับมาดูยาวใหญ่พื้นบ้าน ในเที่ยวที่24ครับ
ถือว่าเป็นบุญตาของพี่น้องชาวเรือครับที่มีเรือย้อนยุคหรือว่ามีเรือพื้นบ้านแบบนี้ใหญ่ๆใหญ่ๆหนักๆแน่นๆแบบนี้มาพายให้ดูในสนามหน้าวัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกแห่งนี้ครับต่างคนต่างดึงต่างคนต่างดึงตกยกมายกมาพญาพิษณุโลกพญาพิษณุโลกยาวแล้วใหญ่หัวยาวหัวยาวพายหนีแล้ว
หนีแล้วครับตอนนี้สำหรับพญาพิษณุโลกในร่องน้ำน้ำเงินโอ้โหดูนะครับหัวโขนตั้งตรงมาแบบนี้สวยสดงดงามครับรักษาซึ่งเโบราณเรือย้อนยุคเรือพื้นบ้านของจังหวัดพิษณุโลกก็ตามด้วยทีมงานของนี่นะครับพญาราชสีห์ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงวัดหาดบุญกระบือข้าเมาเรือล้านวันนี้กินเข้าไปกันหรือยังพอเลอมีแต่ผายไม่มีแรงตอนนี้ตามมาอยู่จ้า
เอาละครับก็ถือว่ามาให้ชมมาให้ดูของดีครับถ้าบอกว่าสมัยเก่าก่อนนี่เรือโบราณในต้นไม้ทั้งต้นตะเคียนทั้งต้นครับวันนี้มาร่วมด้วยช่วยกันแสดงให้พี่น้องได้เห็นเอาละครับความสวยสดงดงามแล้วก็พากันไหลเอาเส้นไอ้
ภาพกรรมการตัดสินล่อง น้ำน้ำเงินครับพญาพิษณุโลกเป็นเรือชนะครับพญาพิษณุโลกเป็นเรือชนะครับ ถ้ามาดูคู่ต่อ
ทันหรือไม่ทันในเมื่อเทพหัสดินนาวาเที่ยวนี้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเอาละครับพยายามจะฉีกหนีพยายามจะฉีกหนีแต่ที่ก่อนขอคู่กินศูนย์ยืนมาแล้วคือพรประดำพรประดำมาเลยพรประดำไม่ยอมไม่ยอมรัตตะปะรัตตะคุมรัตตะคุมรัตตะคุมจะทันหรือไม่ทัน
ทันหรือไม่ทันตอนนี้โพหลวงพ่อลำในท้องน้ำแดงว่ายังไงว่ายังไงตอนนี้เอาแล้วครับทีมงานของนี่แหละครับเทพหัสดินนาวาในร่องน้ำน้ำเหลืองร่องน้ำน้ำเหลืองขอจะฉีกหนีได้หรือไม่ได้ตอนนี้เอาแล้วครับหลวงพ่อดำไล่หมดไล่บี้ไล่ขยี้แล้วโว้ย
งานนี้จะบอกว่ามันมีลูกอันตรายอยู่พอหลวงพ่อดำนี่ก็ไม่ได้ธรรมดาไม่ได้ดำแต่ตัวนะหัวใจก็ไม่ได้ดำแต่ว่าสู้แรงแรกมันก็หันตะลิว่าไงโอ้หลวงพ่อดำจะใส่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 หลวงพ่อดำเอาเส้นใจ
ตัดสินครับ
ภาพกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับเทพหัสดินลาวาเป็นเรือชนะเทพหัสดินลาวาเป็นเรือชนะครับถ้ามาดูเรือคู่